สวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้ยายพินมาตลาดทางเข้าตลาดท่าโขงเนาะ
จ้าแม่
แยกบางงามาหาไม้สวยๆเจอแล้ว
นี่
อุ้มหนึ่งต้น
ตกเก้าชั้นด่างหินอ่อนสวยๆเลยจ้ะ
สวยมากพ่อค้าแนะนำร้านชื่อเบอร์โทร
ชื่อร้านสวนบ้านกูครับ
สวนบ้านกู
ชื่อร้านสวนบ้านกูครับ
เบอร์โทร
อ่าเบอร์โทรศูนย์เก้าสี่หกแปดหกสามแปดเก้าเจ็ดครับ
ติดถนน
ติดถนน
แยกบางงา
แยกบางนาครับผม
ทางเข้าตาโขงต้นไม้สวยจริง
จ้าเลือกดูได้เลยจ้ะ
ไปบ้านหมี่ทางไปบ้านหมี่ ทางไปบ้านหมี่ยายพิน confirm เพราะยายพินมายกแล้วได้หนึ่งต้นแล้วนะจ๊ะ
สวยๆเลยจ้ะ
บอนสีนี่มาแนะนำเลย
เลยจ้าเชิญเลยจ้า
มาเชิญเลยจ้าศิลาหุ้มทอง
ศิลาหุ้มทองสวยๆเลยจ้ะ
นี่จ้ะบอนมีบอนไทยแท้นะมิ่งไทยแท้มี
ครับผมมิ่งไทยแท้มิ่งโบราณครับ
มิ่งโบราณ อุ้มดีไหมก็เล็กศิลาหุ้มทอง
สวยดีศิลาหุ้มทองเท่าไหร่
สามพันห้า
นี่มิ่งมหามงคลครับ
ของไทยแท้
ไทยแท้เลยจ้ะ กับสีสวย
สวยพ่อค้าหน้าดุแต่ใจดีนะขอบอก
นะครับ พ่อค้าหน้าโหดแต่ใจดีนะจ๊ะ
หน้าโหดแต่ใจดี
จ้า
อันนี้ต้นหนึ่งอุ้มนี่ต้นหนึ่ง
นี่จ้าศิลาหุ้มทองสวยๆเลยจ้าหน้าออกสวยๆ
เคยเห็นครั้งแรกนะของจริงเนี่ยเคยเห็นนะครั้งนั้นเที่ยวแต่ยังเล็กอยู่ มีหัวไหมเนี่ย ไม่รู้ไม่เป็นไร
ไม่รู้ครับไม่ได้ไม่ได้รื้อดูเลยครับ
จ้ะไม่เป็นไร
ไม้เล็กขนาดนี้น่าจะยังเล็กอยู่ครับ
จ้ะ แล้วอันนี้ผีเสื้อยักษ์
ครับผมผีเสื้อยักษ์เป็นเอ่อบอนใบใหญ่ครับ
แล้วเออเคยได้ยินแต่ผีเสื้อสมุทรมาบ้านนี้ได้เจอบอนแปลกๆเยอะแล้วอันนี้อะไรเนี่ย
จ้ะ อ่าฮองเฮาครับ
ฮองเฮา
ครับผม
โอ้เออไอที่เราไม่เจอก็เจอหลายอย่างเจอ
ผีเสื้อยักษ์นี่ใบจะใหญ่แบบนู่นเลยครับใหญ่เท่าเสือพานอย่างนั้นเลยครับ
เหรอ โอ้แพงไหม
ใบจะใหญ่มากครับ
นี่ก็ผีเสื้อยักษ์ใช่ไหม
ใช่จ้ะแม่
อุ้ยทำไมสีสวยอย่างนี้แพงไหม
ต้นละสามร้อยแม่ไม่แพง
ต้นละสามร้อย
ต้นละสามร้อย
ยกขึ้นรถเลยไป อยากได้สวย
สวยแม่
บ้านเราไม่มี
นี่เมืองใหม่ครับ เมืองใหม่
เมืองใหม่นี่อย่างก็มีที่บ้านได้ไหมต้นเล็กต้นหนึ่งนะ
เมืองใหม่อันนี้บอนเก่านะแม่ลลิตา นี่ครับลลิตา
อ๋อไม่เคยได้ยินนะ
บอนบอนเก่านะแม่
จ้ะ
ลลิตา
อันเนี้ย พ่อจ๋าแม่จ๋าแวะกันมาเลยนะจ๊ะไม่แพงจ้ะมาเปิดตู้ดูของสวยมา
ไม่แพงจ้ะ ในตู้ไม่มีอะไรแม่
ในตู้ไม่มีอะไรพี่แต่กับข้าว และอีนี้เนี่ยเดี๋ยวพามาดูอีกต้นหนึ่ง ถูกใจที่ยายพินอุ้มเลยเจ้าเงาะเจ้าเงาะเราเคยได้ยินแต่เงาะถอดรูป
เงาะถอดลูก
แล้วก็เงาะ เงาะป่า
แล้วก็เงาะป่าอันนี้เจ้าเงาะครับ
อ่ะ อีนี้เจ้าเงาะ
สวยเลยมีดอก
โอเคสวย อุ้ม
อ่า
อ่าถูกใจอุ้มอย่างเดียว
ถูกใจแม่อุ้มอย่างเดียว
แม่อุ้มอย่างเดียว เอ้ยไอ้นี้อันนี้เห็นเขาถามหากันอยู่อะไรนะปกนาคราชป่ะ
อ่า นักราชครับปกนักราชครับ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยนี่ปกนาคราชที่หาแล้วกันนะ นาคราชประธานพร
ครับ
มีไหม
ไม่มีจ้ะแม่
ไม่มีนะ
ครับ
เขาก่อนมาเจ้าของแก่แก่มาเที่ยวนี้เจ้าของมีแต่คนหนุ่มคนสาวรูปร่างหน้าตาดีๆทั้งนั้นเลย
จ้า
แต่ชื่อร้าน
ชื่อร้านสวนบ้านกูครับ
สวนบ้านกู ครับคอฟฟี่ครับมีทั้งไม้ไอ้นี่เลยนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า
มีหมดจากผักสวนครัวไม้ยืนต้นไม้ผล
ผัก จ้ะราคาไม่แพง
ราคาไม่แพงจ้ะ
ได้ละมาคิดตังค์ ยกขึ้นรถเลย ห่อห่อห่อให้หน่อยดีกว่าหรือลังก็ได้ใส่เดี๋ยวโลโดนลม
ได้แม่ ครับเดี๋ยวผมจัดให้แม่
จ้ะ จ้ะ
ครับ
ผักสวนครัวนี่เศรษฐีเงินหนาไม่มีด่างเนาะ
แต่สิ่งนั้นน่ะไม่มีด่างแม่
โมจิโต้ใบละห้า
อันนี้พาราโซแม่
พาเลโซ
พาราโซ
ไม่แพง มีเงินหลักร้อยก็จับไปได้เลย ไม้มีตั้งแต่ราคาหลักสิบยันหลักร้อยหลักพันจ้ะ
ครับผม
สวยทุกต้น ถามทำไมแกบอกอย่างนั้นล่ะไม่สวยฉันจะมาซื้อหรือวิ่งรถมาจากลพบุรีตั้งไกล
ต้นนี้ไหมแม่ จะยักษ์
อาจจะมันเป็นบอลนอกตู้สวยมาก
เป็นบอลนอกตู้แม่
ตอนนี้ถ้าขายใครขายบอลนอกตู้อ่ะได้เปรียบเพราะว่าบอลนอกตู้ไม่ยุบคนยังขายได้อยู่นะแต่ถ้าบอลในตู้เวลาลมแดดลมฝนมามันจะไอ้นี่ไงอากาศเปลี่ยนนะ นางไหม อ่ะอ่ะ ยีพินได้หลายต้นอยู่นะ เดี๋ยวขอเปิดตู้ดูหน่อยนะ เผื่อ จะเผื่อซ่อนอะไรไว้
ตอนอะไรไว้มีองค์หญิงทอฝัน
<laughs>
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมเปิดให้
อ๋ออ๋อไม่ได้อบอืมไม่มีอะไรมากองค์หญิงทอฝันต้นใหญ่นั่นเหรอไม่ไม่ป้าย
ใช่แม่ ไม่ป้ายแม่
เออถ้าไม่ป้ายหมดราคาเลยเนาะองค์หญิง
ราคาไม่มีราคาไม่ดี
ราคาไม่มีเลย
องค์หญิงทอฝันไม่ป้ายราคาไม่มีเลย
ราคาไม่มีองค์หญิงทอฝันเนี่ย
ใช่
หมดราคาเลย
กวักพระพรหมด่างหลุดหมดเลย
ที่บ้านก็ยุบแล้วเพิ่งจะขึ้นมาน่ะ
อันนี้หลุดหมดเนี่ยหลุดเขียวมาหมดเลยเป็นหลุดเขียวหมดเลย
เออ แล้ว
ทีแรกมันด่างดีนะแต่ตอนนี้มันหลุดหมดเลย
เออ
ก็เลยเก็บไปเลย
ไม่มีอะไรซ่อนแล้วจริงๆป้าปิด
ไม่มีอะไรซ่อนแล้ว
แอบซ่อนแต่อันนี้ฝักใบโพ
ถ้างั้นเดี๋ยวต้องไปดูที่บ้านแม่ที่บ้านผมซ่อนไว้เยอะ
ตรงไหน บอลถูกให้รีบซื้อบอลแพงให้รีบขาย
จ้า
ไม้ด่างได้หน้าบอลสีได้เงินน่ะใช่ไหม
ครับ
<laughs>
เจ็บเจ็บมาเยอะ
เจ็บมาเยอะ คำว่าติดดอยนี่มันมาพูดกับเราหรอก
เขามาติดดอยไม่ต้องมาพูดกับเรา
อ้าวโถเพราะเราอยู่บนดอยอยู่แล้ว
เราอยู่
<laughs> ที่บ้านไม่แดกค่ะบางคนบอกว่าถ้าติดดอยแดกแต่มาม่าที่บ้านไม่ใช่
ใช่ครับ
เพราะที่บ้านกินไวๆ
เอา
ไวๆราคาถูกกว่า
ไว้ราคาถูกกว่าแม่
แต่ไวๆขึ้นแล้วนะ
โชคโชคสวยดีจัง
โชคสวยมาก
ยกยอดได้เลยนะ
ใช่ เพื่อนๆพ่อจ๋าแม่จ๋ามาเลยนะไม่ไกลจ้ะถึงแยกอันเนี้ยที่เรียกว่านะแยกบางงาเนาะเข้ามาประมาณแค่สามร้อยเมตรเองจ้ะ แยกไปท่าโขงอะ ช่อเก้าชั้นสวยมากแต่ว่ามาไม่ทันแล้วนะยายพินซื้อไปแล้ว
ซื้อลองวิชาเลย
แม่พิน แม่พินเอาไปแล้ว
<laughs>
ยกยอด
ยกยอดได้ถึงเชื่อจริง
ลองวิชา ซื้อลองวิชา
ไม่โกหกหรอก
ยกยอด
ยกยอดเดี๋ยวจะบอกว่า
ผมมีแต่มันไอมันมีด่างน้อยอีกต้นหนึ่งน่ะ
ไหนไอ้ต้นเนี้ย
มันด่างน้อยมันด่างไม่เยอะแม่ต้นใหญ่นะ
อ๋อ เนี่ยนะ อันนี้ไม่เอาอะมันด่างน้อยนิดเดียวเอง แต่มันก็ด่าง อันอันนี้อย่างก็ที่เขาเรียกอะไรอีกใบหนึ่งนะ
กำลังเจ้าสัว
เอออันนี้เขาเรียกบัลลังก์เจ้าสัว
กำลังเจ้าสัววะพี่
มันอยู่ในตระกูลเดียวกัน
ใช่ไหมแม่
อ้าวบัลลังก์เจ้าสัวอะไร
บัลลังก์เจ้าสัวใช่ไหม
จ้ะไรนี้เศรษฐีเงินหนา
อันนี้สามร้อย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 อันนี้สี่ร้อย
จะสามร้อยสามร้อยสามศิลานี่ตัวที่อยากได้เลยเนี่ย
แม่แม่ศิลาตัวที่อยากได้ อันเงาะสี่ร้อยครับ ไอศิลาต้นก่อนนะผมขายไปแปดพัน
ติดร้องไห้กันมาเยอะ
ร้องไห้กันไปเยอะ
<laughs> หัวล่อจริงแต่ร้องไห้กันมาเยอะ
อันนั้นอะไรแม่ตัวนั้นนะ
ฮะ
ตัวนั้นตัว
ก็ศิลาหุ้มทองไง ตัวในเงาะยักษ์ผีเสื้อยักษ์
อันนี้ผีเสื้อยักษ์ครับอันนี้เป็นฮองเฮา
เสื้อยักษ์
สี่ร้อยแม่
ถ้าไม่มีไม้ไปเอาไม้บัญญพินมาขายมั่งก็ได้นะ ได้ไปอ่ะ
ตัวไหนอะ
เนี่ย เนี่ยที่ซื้อเนี่ยอันเนี้ยโคตรสวยเลยเนี่ย
กิน
เบอร์กินเนี่ย
ไม้ลง
เนี่ยพ่อจ๋าแม่จ๋าที่มีที่ติดถนนนะทำทำไอ้เนี้ยทำแบบเนี้ยเนี่ยจ้ะ ถึงอย่างน้อยๆเราก็ขายได้ทุกวันนะจ้ะได้มากได้น้อยเราก็ขายได้ทุกวัน มันเป็นเงินเงินเขาเรียกว่าอะไรเงินงอกมากกว่าเราปลูกไว้นะกะเพราโหระพาสะระแหน่เนี่ย ถ้าเราปลูกแล้วเราได้เป็นเงินเลยจ้ะไม่ต้องไปอะไรเลยเนี่ย สะระแหน่ไปปลูกไหม ฮะ เอาสะระแหน่ไปปลูกไหม ไม่เอาไม่กินเพราะลูกชายไม่ชอบกินสะระแหน่ เดี๋ยวนะ ฝากไว้ก่อนนะเดี๋ยวมีเงินแม่มาเอาเรานะชอบอยู่รอ ถ้าใครเขามาเงินเขาหนาไปกับเขานะ ไม่ต้องรอนะใครเขามาเงินเขาหนาไปกับเขาเลย ไปแล้วเจ้าของก็จะได้เอาต้นใหม่ๆสวยๆเมื่อวานยายพินมาจะได้เจอต้นสวยจ้ะ เนี่ย ไม่ต้องรอนะบ๊ายบาย นะ พี่เขาได้เอาต้นใหม่ๆออกมา แต่ยายพินก็ได้บอนสีเยอะนะ ใหญ่ต้นเลยถูกใจจ้ะ เนี่ยติดถนนเลยไปมาไม่ไกลหรอกเนี่ยมองเห็นถนนสายลพบุรีสิงห์บุรีอยู่ใกล้ๆเนี่ยจ้ะแยกบางงา มาเลยจ้ะ ขอบอกว่าพ่อค้าใจดีมาก น่ารักมากหน้าตาโหดแต่ไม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 ่ดุนะ
ยังมันไม่พอ
มายังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายพินด้วยแล้วก็ฝากมาแวะอุดหนุนพ่อค้าใจดีร้านนี้ด้วยจ้ะ มีแต่คนหล่อคนสวยอะ เฝ้าร้านอะ
หน้าตาโหดจะอยู่ในโหมดใจดีนะจ๊ะ
<laughs> แต่ไม่โสดนะ
โสดจ้ะ
โสดจ้ะเออ
สดสด
หน้าตาโหดอยู่ในโหมดใจดีแล้วก็โสดด้วย
โสดด้วยจ้ะ
สดด้วยค่ะ
ทั้งรถทั้งแถมพ่อค้าใจดีมาก ใจดีมากไม่ใช่ใจดีมากอย่างนี้นะมากเต็มที่เสียงดังๆฟังชัดไม่ต้องกลัวใครรู้เลยเรื่องจริงจ้ะ
มากมาก
อันนี้
ไปจ้ะ
ใจจักนี่แหละ
ผสมดอกได้ยังไง
ไหนที่บ้านก็ออกดอกอยู่
ผสมได้ไหมอย่างเงี้ย
ผมได้
ได้ที่บ้านก็มีสีม่วงออกดอกแล้ว
มีแต่ไม่กาแฟเลยมันอะ
เออ
ที่บ้านก็มีดอกสิแต่
เอาไปผสมเลย
จ้ะที่บ้านสีม่วง
ก็บอกไม่ได้ขายตลาดนะไม่เจอใจพินกันเลย
ไม่ได้ไปนานแล้วตั้งแต่โควิดมา
นานตั้งแต่มันหยุดแล้วเนาะ
จ้ะ ไปฉีดยามาแล้วน้ำหนักยุบไปสิบกิโล
ใช่
ใช่ถึงว่าแม่ซุบๆไปเลย
สิบกิโลหายไปเนี่ยอยากจะไปฉีดอีกสักเข็มนึงจังจะได้ยุบ
หุ่นสวยหุ่นสวยหุ่นสวย
<laughs> จ้ะ ว่าเช้าว่าจะไปสิงก็พอดีเออขี้เกียจ
ไม่ค่อยมีไหมคะ
ละ
เงียบ
ดีที่หลังเราได้มานี่เลยไปเดินบางทีต้นไม้ก็ขนไปมั่งไม่ขนมั่งไม้อย่างเงี้ยเลือกที่ที่ได้เลย
นั่นแหละใช่ใช่ ใช่
เนี่ยสำหรับแฟนคลับเดพินนะ
อ่ะไหนนะหนูยังไม่พอ
ถ้าไปเลือกที่ร้านที่ที่ว่าขายตลาดนั้นนะเขาจะเอาไปกันไม่กี่ต้นใช่ไหม
ใช่
แต่ถ้าเราบุกมาถึงรังเลยเนี่ยเราค้นได้ยันก้นครัวเลยจ้ะ
ใช่ใช่ถ้ามาเดี๋ยวพาเข้าไปดูในบ้าน
เดี๋ยวถ้ามาครั้งหน้าเดี๋ยวหนูพาเข้าดูในบ้านเลยเนี่ย
จ้ะ จ้ะ สวนเขาไม่ได้มีแค่นี้นะมีใหญ่กว่านี้จ้ะ
ที่บ้านจะเป็นตระกูลเสน่ห์จันทร์เยอะครับ
จริงอ่ะ
ใช่ครับ
อืม
เพราะนี่เน้นดาวอยู่หาดาว
กายดาวผมมีต้นเบลเลอร์
เหรอ
มันใหญ่
เล่นดาวอยู่เพราะบุตรไม่มีเงินถึงที่มาไม่ใช่นั่นนะบุตรเงินไม่พอ เดี๋ยววันหลังเจ๊พินจะพาไปดูนะคะสัญญาแล้วจะให้พินก็
สัญญาครับเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้แม่พาไปดูที่บ้านเลยครับ
สัญญา อันเนี้ย
มีจันประกายดาวจันเงินจันนาคจันนาคกาย
โอ้
จันดำจันแดงจันทองจันหอม
จันดำจันแดงจันทองจันหอมจันสำลิด
โหสำริดด้วย เดี๋ยวก่อนอาทิตย์หน้าเจอกันแน่
ได้จ้ะแม่
จ้ะ
ถ้าแม่มาแม่มาวันเสาร์กับวันอาทิตย์
มาวันธรรมดาดีกว่าไหมเพราะว่าจะได้ไม่ยุ่งกันเสาร์อาทิตย์
ถ้าวันธรรมดาหนูจะไม่อยู่
วันธรรมดาน้องจะไม่อยู่
ผมทำงานแม่
อ๋อจ้ะ จ้ะ
ทำงานจะอยู่
ถ้ามาเสาร์อาทิตย์อะอยู่
จ้ะ
เสาร์อาทิตย์น่ะดี
ตลอด
ได้จ้ะ งั้นเดี๋ยวเจอกันแน่
โทรมาเลย
จะพาไปบุกลังลังไอ้นี่เสน่ห์จันทร์อ่ะ
พาไปบุกบ้านเลยแม่
ยังไงยายพินขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าทั้งหลาย
สวยงามตามท้องเรื่อง
สวยงามตามท้องเรื่อง
สวยนะ
เงินเงินหมดกระเป๋าพอดีเลยตั้งใจว่าจะไปธุระ เหลือเงินซื้อกระถางไหมเนี่ย
ไม่โอนก็ได้เงินในบัญชีเต้ยมีอยู่เดี๋ยวให้เขา
จะไปซื้อกระถางที่สิงห์บุรียังว่าเดี๋ยวแวะมาหาลุงแผนก่อน
อ๋อ
เอาลูกแผ่นไม่อยู่เหรอ
ลุงแผนเขาเลิกแล้วไง
เขาเลิกแล้วครับ
นี่ว่าอยู่ไม่เจอเหรอ
ลุงแผนเลิก ตกกระจายที่แรกคิดว่าลุงแผนเขาแปลงร่างมาเป็นร่างนี้
แปลงมาเป็นยักษ์เหรอ
<laughs> ได้เยอะมากไอเนี้ยไอเนี้ยสวยชอบอันเนี้ยชมพูสิริแต่มันยังเหลืออยู่มันมีอยู่แล้วไง เงินน่ะมันเหลือน้อย ใช้ ชมพูสิริสวยมาก
เพื่อนด้วยเนาะ ใจล่างไงเนี่ย
เนี่ย ได้มาต้นหนึ่งแล้วแต่ยังเล็กอยู่
ทีแรกอะผมได้มาก็ทีแรกไม่ ไม่รู้ว่าทีแรกเขาบอกว่าเป็นลูกไม้อ๋อเขาบอกว่าเขาหยิบผิดมาให้บอกว่ามันเป็นชมพูซิลิ อ๋อใช่เลยชัดเจนเหมือนเอ๊ะ
เหมือนเนี่ยสวยมาก
เป็นจันเขียวใช่ไหม
ฮะ
จันเขียวว่าตัวเนี้ย
จันนาค
อืมนะ
จันเขียวอุ้ยไม่ใช่
อันนั้นไงกวักใบโพครับ
ฝักใบโพ
ไปโผเออไปโผเนาะ
กวักใบโพ มีไหมแม่ที่บ้านกวักใบโพ
มีเยอะ มีเยอะมีเยอะ
ไม่มียกขึ้นไปเลยแม่